กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเหรียญรวยมหาเศรษฐีของหลวงพ่อรวยวัดตะโก มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เป็นรุ่นรวยมหาเศรษฐี 94 ทรงเสมาเนื้อฝาบาท ทางด้านล่างของเหรียญก็จะมีคำว่ารวยมหาเศรษฐี 94 ส่วนทางด้านซ้าย มีคำว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้ครับ ส่วนทางด้านขวาของเหรียญมีคำว่าวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา รุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดในหูเหรียญครับ ต้องลองสังเกตดีๆครับ ในนี้นะ มีตัวรอเรือวอแหวนยอยักษ์อยู่ด้านในครับ ต้องลองสังเกตในหูเหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้ ด้านข้างของเหรียญก็มีพญานาคคู่ครับ ด้านซ้ายด้านขวา ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อรวยนะครับ ที่ราคาตอนนี้หลักร้อยเท่านั้นครับ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลสักรุ่นหนึ่งมาบูชาหรือว่ามาติดตัวนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็ชื่อดีมีมงคลครับปลุกเสกในปี 2558 ครับ หลวงพ่อรวยท่านมรณภาพในปี 2560 ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ